ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ ช่วงนี้เรากินแต่ตอไม้นะ <laughs> ไม่ครับพูดเล่นครับเราขุดแต่ตอไม้ นี่ตอไผ่ตออะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ทางโน้น แนวรั้วนี่เรียบร้อย โอ้ยเสี่ยบอม <coughs> ขุดก่อน ต้น อันนี้ต้นอะไรต้นแต้ ต้นแต้นี่ก็ อายุเยอะครับ ใหญ่นะต้นแต้เนี่ย สองต้น ต้นหนึ่งก็ล้มไปนู่นต้นหนึ่งล้มมานี่ เสี่ยบอมเนี่ยเห็นต้นแต้ไม่ได้เลยนะจะยกเอาอย่างเดียวเลย อ่านเกมผิดนะครับ <laughs> เห็นว่า ต้นตายแล้วนี่ คิดว่ามันจะ ง่าย อีกต้นหนึ่งนี่ยังรอดอยู่นะ ยังไม่ตาย จะล้วงไตล้วงตับก่อน ต้นแต้นี่ ไม่หมูนะ ใครว่าต้นนี้นี่ หมูหมูมันไม่ใช่นะครับ รากก็เหนียวเหมือนกัน ถ้ารากใหญ่เราต้องขุดไกลต้นหน่อย ถ้า ต้นเล็กๆเราก็ขุดใกล้ๆต้นได้ แต่มันก็ไม่ยากนะ ต้นใหญ่ๆนี่เราเอามาแล้วนี่หลายต้น ประสบการณ์เรามี เอ้ย เสียงนี่ลั่นลังกรึบกรึบเลยหักเนี่ย โอ้ เสียงตัดรากเนี่ยนังกรึบกรึบกรึบเลย โอ้ นี่รากมันนี่เผาถ่านนี่สวยเลย แก่นดีนะต้นเนี่ยต้นแต่ ทำเฟอร์นิเจอร์ก็สวยนะสี มันออกดำๆ เสี่ยบอมนี่ถ้ามีคันใหญ่นี่140นี่สงสัยไม่ต้องขุดเลยสักต้นมั้ง จะยกเอายกเอาเลยขนาดรถเล็กนี่ยังไม่ได้ขุดเลยจะยกแล้วเนี่ย โอ้ งานนี้นี่โหดจริงๆเลย ทำปานรถตัวเองนี่200แต่เห็นต้นไม้ล้มนี่จะยกเอาอย่างเดียวเลย <laughs> มันไม่หมูนะเสี่ยบอมนะ ค่อยๆไปเดี๋ยว อาร์มมันไม่รอด ยากเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ จอมทำลายเลยเสี่ยบอมเนี่ย คลิปนี้เนี่ยเราจะ ถ่ายชมจนเสร็จเลยครับ เราจะไม่มีตอนสอง อ้าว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 โอ้ยอยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไปอ้าวอ้าว เอ้ย แรงจริงๆเลยเจ้าช้างน้อยเนี่ย เราว่าเสี่ยป้อมนี่โหดแล้วเนี่ยเจอเสี่ยบอมนี่ โหดกว่าอีก อ๋อ เฮ้ย ขุดก่อนขุดก่อน อามลึกๆก่อนเลย ต้องล้วงก่อน ต้องล้วงไม่ได้โอ้ยมดกัดโอ้ย โอ้ นั่นน่ะรากล้วนๆเลยนะ นั่นน่ะ อ่านเกมเนี่ย กินง่ายๆ ทำเหมือนกับรถตัวเองนี่ ใหญ่โตมโหฬาร ไม่นะ ร่างยังเยอะแยะเลย โอ้ สกอร์เปียน ตัวยังใหญ่เลยโอ้ยไม่กล้าจับ <laughs> กลัวตอด ขาดละ ใช้เวลาไป10 กว่านาทีแล้ว เดินหน้าเลยเดินหน้าดึงเลย จะดึงไปไหนดึงไปติดโซ่ตัวเองโซ่ตกเด้อ เอ้ย สงสัยเสี่ยบอมนี่ถ้ามี200นี่สงสัยไม่ต้องขุดนะดึงเอาดึงเอาเลย ต้นใหญ่ๆนี่ มารถเล็กนะจะดึงเอาดึงเอาอย่างเดียว งานนี้นี่โหดจริงๆเลย กดเอาไว้อย่าให้มันหลุด เกือบหลุดตกมาคืนแล้ว เอา ใหญ่ซ้ำไหนใหญ่ซ้ำไหนอ้าวนั่น อ้าวใหญ่พอไหมอ้าวอ้าว ยี่ เซิม โอ้ กว่าจะได้คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมสัก คลิปนี่โอ้ร้อนเหมือนกันนะ ไม่ได้ใส่หมวกมาด้วยนี่ อ่ะเป็นไงนะต้องสู้นะครับ ก็เกือบถึง1,000 คนแล้วแหละ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามป๊ายันแม็คโคด่วนครับ ด่วนนะครับด่วนจริงๆ ถ้ามาเร็วนะ ถ้ามาไม่เร็วก็ถือว่ายังไม่ด่วน เหลืออีกต้นหนึ่งนี่ ก็ ความใหญ่นี่ไม่แพ้กันเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยครับ เป็นจังใดอยู่ได้ก็อยู่ไป งานนี้นี่ ล้วงจนสุดบูมนะ งานนี้นี่เสี่ยบอมนี่ไม่ค่อยอยากขุดนะ ตัดรากตัดโคนน้ำเรียบร้อยก่อน เสี่ยบอมเห็นต้นไม้นี่ลมนึกว่าจะ หวานหมูแล้ว ยกอีกแล้ว ไหวหรือไม่ไหว กระจอกมากเลยนี่ โอ้ เดินมาฝั่งนี้เลย เอ็งถางพวกไอ้ต้นเล็กๆ นี่ออกหมดเด้อ พรวนเลย โอ้ คลิปนี้ยาวนิดหน่อยท่านผู้ชม เจอรากอีกแล้ว ทางไปทางมาเนี่ยเจอ ส่วนต้นใหญ่กว่านี้นี่เราก็เอามาแล้ว เพิ่งจบไปหมาดๆ ครับ งานขุดตอนี่เพิ่งจบไปหมาดๆ เอง ประมาณเกือบ 100 ตอครับ ที่ 3 ไร่ มีแต่ตอนี่ล่ำขนาดนี้แหละ ถ้าเผาถ่านนี่ โอ้ น่าจะได้เป็นพ่วงอ่ะ มาดูเสี่ยบอมว่าจะเอาขึ้นยังไงนี่ <laughs> ขนาดนี้ต้องกลิ้งอย่างเดียวนะ เอา เกาะกลิ้งมาเลย อ้าว ไม่รอด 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 รอด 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เอา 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 ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ อ่ะ สมองมันจะได้ไหม เอา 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เอา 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 ห้ามหลุด ห้ามหลุด เอา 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 ว่าสมองมันจะเป็นแบบไหน เอา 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 ห้ามหลุด ห้ามหลุด เด้อ เอา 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 ถอยไปอีก ถอยไปอีก ห้ามหลุดนะ หลุดแล้วมีเรื่อง <laughs> เนี่ย สมองคนเรามันไม่เหมือนกัน อย่าใช้แต่แรง <laughs> เอาดูรอบสองครับ รอบสอง ว่าเสี่ยบอมนี่จะสมองขนาดไหน เอกมาเล่นถอยดึง เดี๋ยวก็หลุดอีก มีรอบสามแน่นอน รอบสามแน่นอนเลยครับท่านผู้ชม คอยดู <laughs> งานนี้รอบสามแน่นอน เอา เน่ เน่ เอา กดไว้นั่น จับไว้นั่น เอา เอา รอบสามหรือรอบสอง เอา นั่น ไม่ไหวแล้วเสี่ยบอมนี่ เอา งานนี้มีรอบสี่ไหม นี่รอบที่สามนะครับ เอา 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 โอ้ โอ้ เอา ถอย ถอยแล้วก็ยืดขาก่อน จบข่าวแล้ว เอ้ย อ๋อ นี่ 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 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ โอ้โห คลิปนี้นี่ยาวที่สุดในโลกเลย โอ้ แหม ถ้าไม่มีรอบสามนี่ตายเลย แก้ตัวได้ครับ งานนี้จบข่าว